ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 5 กันยายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ วิเคราะห์ศึกฟุตบอลชายชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีทีมชาติไทยปะทะกับทางทีมชาติฟิลิปปินส์ โดยกันนี้ทางทีมชาติไทยทุกทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ชลบุรีจะลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่จังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ 6-12 กันยายนโดยช้างศึกจูเนียร์ทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงทำศึกกับทางฟิลิปปินส์บังกลาเทศและก็มาเลเซียโดยโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีมีดังต่อไปนี้ วันที่ 6 กันยายนทีมชาติไทยพบทีมชาติฟิลิปปินส์เวลา 20:30 น.ชลบุรีสเตเดียมวันที่ 9 กันยายนบังกลาเทศพบทีมชาติไทยเวลา 20:30 น.ชลบุรีสเตเดียมและวันที่ 12 กันยายนทีมชาติไทยพบทีมชาติมาเลเซียเวลา 20:30 น.ณ ชลบุรีสเตเดียมเช่นเดียวกัน เรามาเริ่มกันด้วยสภาพความพร้อมของทางทีมชาติไทยกันก่อนกันละกันงานนี้ผลงาน5นัดหลังสุดก็จะมีวันที่ 17 เดือน 8 2023 ชนะเมียนมาไป 3-0 19 เดือน 8 2023 ชนะบรูไนไป 3-0 21 เดือน 8 2023 ชนะกัมพูชาไป 2-0 24 เดือน 8 2023 แพ้อินโดนีเซียไป 3-1 และ 26 เดือน 8 2023 เสมอมาเลเซียไป 0-0 โดยทีมชาติไทยชุดอายุ 23 ปีผลงานล่าสุดทำได้เพียงแค่อันดับ 3 ในศึกชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีถือเป็นผลงานที่น่าผิดหวังสำหรับทางทัพช้างศึกจูเนียร์โดยโค้ชระอิสระศรีทโรต้องแก้ไขจุดบกพร่องในเกมที่ผ่านมาและปรับการแก้การเข้าทำในจังหวะสุดท้ายในครั้งนี้ โดยความพร้อมของทีมในแมตช์นี้สภาพทีมค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บแม้แต่รายเดียวคาดกันว่าจะมาในระบบ 4-3-3 แผงหลังจะวางพงศกรตรีศาสตร์ทรงชัยทองชำบุคคอรีเบรมดีธนิสรไพบูลย์กิจเจริญยืนเป็น4แนวรับแดนกลางจะวางสินธราบุญล่าปุรเชษฐ์ทอสนิทและก็ลีออนพิชเจมกองหน้าวางเนติธรแก้วเจริญยศกรบุรพาอนันต์ยอดสังวานเป็น3ประสานในแนวรุกในครั้งนี้ ส่วนผู้รักษาประตูคิดว่าน่าจะเป็นทางธีรวุฒิสวนสวรรค์กองหลังจะเป็นพงศกรตรีศาสตร์ทรงชัยทองชำบุคคอลีเบรมดีธนิสรไพบูลย์กิจเจริญกองกลางจะเป็นสินธราบุญล่าปุรเชษฐ์ทอสนิทลีออนพิชเจมกองหน้าก็จะเป็นเนติธรแก้วเจริญยศกรบุรพาและก็อนันต์ยอดสังวานโดยการนี้คาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ก็จะมีทีมชาติไทยจะมาในระบบ 4-3-3 ก็จะแก่ธีรวุฒิสวนสวรรค์พงศกรตรีศาสตร์ทรงชัยทองชำบุคคอรีเบรมดีธนิสรไพบูลย์จิตเจริญสินธราบุญล่าปุรเชษฐ์ทอสนิทลีออนพิชเจมเนติธรแก้วเจริญยศกรบุรพาและก็อนันต์ยอดสังวาน ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมทางฝั่งทางทีมชาติฟิลิปปินส์งานนี้ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทีมชาติฟิลิปปินส์ก็จะมีวันที่ 8 เดือน 5 เสมอเวียดนาม 0-0 10 เดือน 5 2022 เมียนมาชนะฟิลิปปินส์ไป 3-2 วันที่ 13 เดือน 5 2022 ฟิลิปปินส์แพ้อินโดไป 0-4 18 เดือน 8 2023 ฟิลิปปินส์เสมอลาวไป 2-2 และ 28 เดือน 8 2023 เวียดนามชนะฟิลิปปินส์ไป 1-0 โดยทีมชาติฟิลิปปินส์ตกรอบแรกชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ถือเป็นผลงานที่น่าผิดหวังที่สุดแล้ว ส่วนศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี รอบคัดเลือกเกมแรกจะพบกับเจ้าภาพทีมชาติไทย ถือเป็นงานหนักเอาเรื่องของทีมชาติฟิลิปปินส์ ความพร้อมของทีมในแมตช์นี้ไม่มีการรายงานผู้เล่นบาดเจ็บ คาดกันว่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูจะวางดิมิทริออส มาคาปัสเกลยืนเฝ้าเสา แผงแบ็กโฟจะวางมาจิน โจชัว มิสมาริโน เจมส์ รอสคาโร คามิล จาเซอร์ อามิรุน ยาริก แกรนเซเลน แดนกลางจะวางเจคอบ ฟรานซิส มานิตี ยืนเป็นตัวรับ 4 ตัวรุกวางทางครัส แอฟชารอน จาเรต อเล็กซานเดอร์ พีน่า ครัช ทาดรอก เดนิส ทุง หน้าเป้าจะวาง เชลฟิน นิกอส มามอน คอยล่าตาข่ายในครั้งนี้ ส่วนผู้รักษาประตูก็จะเป็นดิมิทรีออส มาคาปากัส กองหลังจะเป็นมาจิน โจชัว มอริโน เจมส์ รอสคิโร คามิล จาเซอร์ อามิรุน ยาริก เกเรล ส่วนกองกลางจะเป็นเจคอบ ฟรานซิส มาตินี ครัส แอฟทารอน จาเรต อเล็กซานเดอร์ พีนา ครัส ทาดารอช และก็เดนิสซุง ก่อนหน้าก็จะเป็นเชวิน นิกอส มานอช โดยงานนี้ผมคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ทางฝั่งทีมชาติฟิลิปปินส์จะมาในระบบ 4-1-4-1 ก็ได้แก่ดิมิทริออส มาคาปากัส มาจิน โจชัว มาริโน เจมส์ รอสคิโร คามิล จาเซอร์ อามิรุน ยาริก แกเรน เจคอบ ฟรานซิส มานาติ ครัส แอฟชารอน จาเรต อเล็กซานเดอร์ พีนา ครัส ทาบรอช เดนิสซุง เชวิน นิกอส มามอน ส่วนบทวิเคราะห์งานนี้นะครับผมแมตช์ประเดิมสนามของทีมชาติไทยถือว่าเป็นงานที่ไม่หนักมากมายนักในการรับมือกับทีมชาติฟิลิปปินส์แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีมชาติไทยจะประมาทไม่ได้เช่นกัน เชื่อว่าโค้ชระอิสระศรีทโรน่าจะเน้นเป็นพิเศษในเกมนี้เพราะต้องการ3คะแนนเพื่อจะสร้างความมั่นใจ เมื่อมองดูขุมกำลังของกองทัพช้างศึก 23 ปีเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นงานที่ยากและน่าจะเก็บชัยชนะประเดิมสนามได้ไม่ยากเย็นในครั้งนี้มากมายสักเท่าไหร่นักโดยทีมชาติไทยมีโอกาสชนะฟิลิปปินส์ไป 1-0 ไม่ก็ 2-1 ในเกมนี้อย่างแน่นอนครับ ก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะ สู้ๆนะทีมชาติไทย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ อะไรยังไงอิสระศรีทโรเผยก่อนนำทีมคัดเลือก AFC U23 ปีเอเชียนคัพ 2024 นะ โดยการนี้นะผมทางอิสระศรีทโรนะฮะกุนซือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีแถลงข่าวก่อนเกมศึกฟุตบอล AFC U23 ปีเอเชียนคัพ 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม H ที่จังหวัดชลบุรีในระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 กันยายนลั่นเป้าหมายเดียวก็คือต้องผ่านเข้ารอบสุดท้ายในครั้งนี้ให้จงได้โดยการแข่งขันในรอบคัดเลือกรายการดังกล่าวจะนำทีมแชมป์กลุ่มทั้ง 11 ทีมผ่านเข้ารอบสุดท้ายศึก U23 ปี ชิงแชมป์เอเชีย 2024 ที่ประเทศกาตาร์บวกกับทีมอันดับที่ 2 ดีที่สุดนะฮะอีก 4 ทีมเข้ารอบสุดท้ายในครั้งนี้โดยก่อนการแข่งขันโค้ชระแม่ทัพช้างศึกชุด U23 ปีเผยนะว่าทีมของเรานั้นมีการเตรียมทีมสำหรับรายการนี้มาตั้งแต่ปีก่อนแล้วและแน่นอนว่าเราจะต้องพยายามทำผลงานตรงนี้ให้ดีที่สุดนะเพื่อจะเป็นแชมป์กลุ่มผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายในครั้งนี้ให้จงได้โดยสำหรับทางทีมชาติไทยชุดนี้ก็ไม่ได้อยากจะให้โฟกัสกับคนนักเตะคนไหนเป็นพิเศษนะเพราะเรานั้นมองทีมเพราะนี่คือคอนเซปต์ที่เราเล่นด้วยกันเป็นทีมด้วยและทุกคนในทีมต่างก็มีความสำคัญในครั้งนี้ก่อนหน้านี้เรามีการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนและก็มีนักเตะเอาฟิลนะฮะจากรายการนั้นในรายการนี้ติดมาทั้งหมด 2-3 รายการแต่ก็คิดว่าจะเป็นรายการที่แตกต่างกันออกไปสุดท้ายขอฝากแฟนบอลไทยรายการนี้เราจะเป็นเจ้าภาพด้วยและเรานั้นก็คาดหวังว่าจะรับการตอบรับจากแฟนบอลอย่างดีและเราจะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดตามเป้าหมายนี่ก็คือการได้ไปรอบสุดท้ายของศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศกาตาร์ในปีหน้าโค้ชรักคนนี้ก็ได้กล่าวปิดท้าย โดยสำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยชุด U23 ปีงานนี้ศึกชิงแชมป์เอเชีย 2024 รอบคัดเลือกสาย H วันที่ 6 กันยายนนะฮะ ทีมชาติบังกลาเทศ เวลา 20:30 น.ณ สนามชลบุรีสเตเดียมวันที่ 12 กันยายนพบทีมชาติมาเลเซียเวลา 20:30 น.ณ ชลบุรีสเตเดียมทุกนัดที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันจะถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีและก็ AIS Play ในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจเขาคนนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับอะไรยังไงเจ้าต้นเชื่อมั่นเลยว่าทางทีมช้างศึก 23 ปีจะไม่ประมาทพร้อมดวลแข้งฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้ โดยธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าช้างศึก 23 ปีเผยว่าไม่ประมาทคู่แข่งในศึกชิงแชมป์เอเชียโดยงานนี้เวลา 10:30 น.ณ สนามซ้อมภายในพัฒนาสปอร์ตรีสอร์ททัพช้างศึก 23 ปีลงฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายก่อนทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนัดแรกการฝึกซ้อมวันนี้เน้นไปที่รายละเอียดของการเล่นรวมไปถึงรายละเอียดต่างๆก่อนการฝึกซ้อมธีรศักดิ์เผยพิมายได้เปิดเผยนะว่าผมว่าตอนนี้เราน่าจะพร้อมเต็มที่แล้วครับแต่แน่นอนว่าเราจะไม่ประมาทคู่ต่อสู้อันขาดเพราะเป้าหมายของเราชัดเจนคือการเข้ารอบต่อไป ในทีมพยายามจะสื่อสารกันทั้งในสนามซ้อมรวมถึงในการใช้ชีวิตร่วมกันเพื่อจะให้การเล่นร่วมกันการประสานงานราบรื่นในครั้งนี้มากที่สุดด้วยแน่นอนว่ากับฟิลิปปินส์เราเองก็ได้ศึกษาเขามาบ้างแล้วครับเพราะเราก็ได้เห็นเขาตอนแข่งขันซีเกมรวมไปถึงชิงแชมป์อาเซียนที่ผ่านมาแน่นอนว่าเราเองนั้นต้องพยายามทำเต็มที่และต้องเก็บชัยชนะในครั้งนี้ให้จงได้เพื่อจะสร้างความมั่นใจไปถึงแมตช์ต่อไปได้ฝากแฟนบอลเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยชุดU23 ปีในรายการนี้กันด้วยนะครับก็หวังว่าแฟนบอลจะเข้ามาเต็มสนามหรือถ้าไม่สะดวกก็ฝากติดตามพวกเราทางไทยรัฐทีวีและก็ทาง AIS Play กันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 5 กันยายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ